สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตาตา ชาแนลนะครับ วันนี้เรามารับงาน เรามางานอีเวนต์นะครับที่กทมนะครับเป็นงานเปิดตัวแป้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ แป้ง P&B นาริตะนะครับเดี๋ยวเราสิเบิ่งบรรยากาศว่า เป็นจั่งใดแหน่นะครับ แป้งสิเป็นแบบใดนะครับ สวัสดีครับ
ถ่ายไปเลยข้ามขึ้น
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน เปิดตัวแป้งพับนะครับ เอาทรงผมก็เป็นแล้วนี่ ก็รวยเถอะ
สันกูคือใหญ่แท้วะ
นี่น้องเอมี่คนสวย
อายจังเลยอ่ะสัน
โอ้ จะว่าอายเถอะ
สิบนิ้วพนมก้มกราบแฟนแฟนไกลไกลมิตรเพลงทั่วแคว้นทั่วไทยแลนด์ให้ความสงสาร
อาจจะผอมนะผอมลง นี่เนี่ยคนไหนความสงสารเหรอ
ให้ตีบอกขอบคุณคุณพ่อค่ะขอบคุณคุณพ่อคุณพ่อให้ตีขอบคุณไอ้ไส้ใหญ่ใจสปอร์ต
คนไหนความสง คนไหนเตรียมแล้วเนี่ย
เราก็จะมารีวิว
เอารีวิวขนมสินค้าเนี่ยรีวิวสินค้า
ไหนอันไหนที่ยังไม่ได้กินเออนี่อ่ะของตาต้านะ
รีวิว
นี่มา
สินค้าโรงแรมนะ
ของโรงแรมนะคะวันนี้อาหารว่างเบรกของโรงแรมที่เขาจัดมาให้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีขนมคาวหนึ่งอย่างแล้วก็ขนมหวานหนึ่งอย่างแล้วก็น้ำส้มอีกหนึ่งอย่างนะคะทุกคนค่ะขนมอันนี้ก็จะเป็นอย่างเข้ามา
มันเป็นอย่างบ่หัวซิมเบิ่ง
มันเหมือนไก่แต่ว่ามันไม่ใช่ไก่แต่ว่ามันเหมือนแหนมเหมือนอะไรนะ
มันคือส้มอันนี้
ไก่จอเหรอฮะแล้วก็ให้ตาต้าชิมนะคะ เป็นยังไงบ้าง อุ้ยอันนี้ข้ออะไรเสียบเอากกเสียบบอก
ตะไคร้
ตะไคร้นะคะเป็นยังไงบ้าง
ได้อยู่
เห็นไหมล่ะ นะคะ
น้ำท่วมจ้ะ
ทานเป็นบอแต่ว่าเขาก็มีน้ำจิ้มมาให้กินด้วยนะน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มไก่ ของไฮคิว
เอ้า
อ๋อบ่ได้บอกใครเลยเนาะเพราะว่า บ่ได้โฆษณาเขาบ่ได้
จิ้มไก่อะมันแบบไม่ให้สู้นะสมอง
แม่นี่อ่ะขนมหวานหนึ่งอย่างนะคะทุกคนเราก็จะมา อ๋อแดนเซอร์พร้อมขึ้นแล้วหรอเอา
อะไรคนเต้นแล้วนะครับ
กันซีนแล้วกันซีนแล้ว
อ๋อ
แดกค่ะแดกเข้าไป แซ่บบอก
ไปเต้นก่อนนะครับ
ไปเต้นก่อนค่ะทุกคนไปลดความอ้วนก่อนเดี๋ยวจะมากินต่อ
แล้วก็เป็นบรรยากาศ
ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ ทามางานด้วยแล้วก็
ยังเกาะพี่น้อง
ช่างแต่งหน้าส่วนตัวนะครับผมบอกว่าอุ๊ยเอามาจะทาออกงานให้วันนี้ตกใจนะครับผมซึ่งแป้งเลิศแห้งเลิศแห้งนะครับผม
เปิดตัวแป้งนะครับ เปิดตัวแป้งนาริตะนะครับ ก็ตอนนี้ตาตาลงจากเต้นแล้ว
แป้งนาริตะ P&B ฝากด้วยนะครับผมตลับละ490 บาทตอนนี้วันนี้เปิดขายจำหน่ายทั่วประเทศแล้วอย่างเป็นทางการนะครับผมแล้วก็ใครอยากเป็นตัวแทนก็สามารถ add ไลน์มาได้อุ๊ยพี่อยากเป็นตัวแทนจังเลยค่ะดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ชมอยู่หลายหมื่นหลายแสนท่าน พี่อยากเป็นตัวแทนพี่ก็ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับผมที่นี่ครับผมที่เราปักหมุดไว้ตรงใต้ไลฟ์สดนี้สามารถคลิกเข้ามาสอบถาม rate ราคาได้
ใช่แล้วนะคะวันนี้
นะครับผม และวันนี้อีกหนึ่งอย่างคือใครที่เปิดบิล
เปิดบินในงานนี้
คือแฟนคลับบางคนวันนี้ตั้งใจจะมาเปิดบิลอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ใครเปิดบิล10
ค่ะ
ตลับขึ้นไปในงานนี้นะครับผมมีสิทธิ์ลุ้นรับไปเที่ยวกับครอบครัวแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ
ทะเลบ่อภูเขาบ่อนะครับผม
มา แล้วพิธีกรของเรา
โอ้โห
<laughs> จัดเองซะงั้น
แอบลุ้นอยู่ว่าจะขึ้นช่วงไหนดี
อ๋อ
หรือว่าจะจัดสักสองสามงานเพลง ขอเร่งเสียงมานิดหนึ่งนะฮะทีมงานนะ
<laughs> อ่า
ค่ะ ก็วันนี้ก็ถือว่า สนุกสนานมวลซืนหัวเซลกันพอสมควรนะคะ
ครับ
สุดยอดเลยเป็นในขณะเวทีเมื่อยบ่ค่ะ
บรรยากาศในพิธีแบบม่วนพี่น้อง
บ่เมื่อยค่ะ
เต้นกัน
พนะ
แบบคักเลย
ว้ายยังเอาติ่งฉินบ่เดี๋ยวนี้
มีแต่แฟนคลับนะครับมีแต่แฟนคลับ
นางนางนาง ไหทองคำออกแล้ว
มีแต่แฟนคลับแสงทองฟินแลนด์นะ
นะครับผมก็ อย่างที่บอกนะครับผมแป้งของเราคัดสรรมาจากใจมาจากคุณภาพล้วนๆเราทามาแล้วมากกว่าหลายร้อยยี่ห้อเฮากับรู้จักนะว่าอันใดดีบ่ดีเฮาก็อยากนำเสนอพี่น้องนะครับผมซึ่งตอนนี้แฟนคลับแสงทองฟินแลนด์ซึ่งเป็นแฟนคลับเฮาอยู่แล้วนะครับผมรักความเป็นแสงทองรักความเป็นฟินแลนด์ก็อุดหนุนสินค้าแบรนด์เรา
ค่ะ ใช่แล้วแล้วก็แต่ละแบรนด์แต่ละอย่างนะคะบอกเลยว่าเราใช้เองเรากินเองนะคะ
ครับ บอกได้ว่าข่อยบริจ้างพรีเซนเตอร์ไม่จ้างเลยจ้ะใช้หนังหน้าตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ต้องบอกเลย
ใช้เอง การันตีด้วยตัว
ครับ
ครับ
ของเราเองนะคะ
แสดงว่าทิ้งท้ายแบบนี้แล้วต้องติดตามเดี๋ยวฝากช่องทางนิดหนึ่งแล้วกันสามารถติดตามได้ที่ไหนทั้งผลงานรวมถึงสินค้าของเราครับ
ค่ะ
ก็ Facebook นะครับผมบ่าวอุดรพาเพลินหรือ Facebook Fanpage ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
แล้วก็
เขียนเข้าไปเลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันจะขึ้นโลด
ใช่แล้วก็หมอลำแพรวพราวแสงทองแล้วก็ทางช่องทางของ
ครับ
YouTube ด้วยนะคะแล้วก็ช่องทางในการสั่งซื้อสินค้าเราจะแชร์มาหน้าเพจหลัก
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นก็กดติดตามหน้าเพจแล้วถ้าอยากได้แป้งอยากได้
ครับ
มาร์กอยากได้ดีท็อกนะคะก็กดติดตามเพจของเราเราก็จะมีลิงก์ให้
ใช่
add ไลน์นะเพื่อที่จะสั่งซื้อสินค้า
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างไหมฮะเผื่อมีคนฝากถามมา
ครับ ก็วันนี้ในงานใครเปิดเบียร์ในงานก็มีสิทธิ์รับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมก็มีสิทธิ์รับไปเที่ยวกับแสงทองฟินแลนด์
ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็
เป็นบรรยากาศจัดงานนะครับเป็น คือบรรยากาศจัดงานหม่องเพิ่นแถลงข่าวอยู่บ่อนนี้อาจจะเป็นคร่าวๆ เป็นโรงแรม หยังดอกโรงแรมหยังเกาะ
ก็ขออวยพรให้สำหรับ
อีสตินโฮเทล
อ๋อ
มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะทุก
Eastin Hotel โบ๊ยจะเป็นภาคโอสำเนียงคัก
อาชีพเลยเนาะที่อาจจะประสบปัญหาช่วงโควิดก็
ตอนนี้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เศรษฐกิจไม่ดีด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็
เสร็จภารกิจแล้ว
ภาวะกับโรคภัยต่างๆก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงและทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้
ตอนนี้กับแม่นาน่าคนสวย ป้ามางามแต่แม่มื้อนี้ มาสวยแท้มื้อนี้ ผมนี่ผมแท้ผมหยังเนาะ <laughs> เดี๋ยวว่าท่านได้เห็นหนังอยู่นะบ่ให้บาย <laughs> มื้อนี้พี่น้องจะเป็นโรคอิหยังบายผมก็บ่ได้มึงจะได้ส้มส้มเอา <laughs> เอาหล่อนมีพิรุธนะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะรู้
เอา เอา
เขาจะรู้ไงว่าเราโป๊ะ
อ๋อมา สวยแห้ง งามแต่งามมันเอา ตื่นเบิดเลยว่าแต่คน บ่อัน <laughs> ว่าทั้งหลังมึงจะพอหนากันสิทำลายอย่างเดียวเลย สาวยีน
สวัสดีค่ะน้องยีนอยู่ในช่องยีน SK นะคะ
ไอ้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 
ถือนี่ไปนั่งอยู่ชั้นคันไซเมตรเนาะ เออแมนเมื่อวานย่างตลาดจนมันใจขาด
โอ้ยคนหลายกระดอด้วยตลาดนะ
หอมนี่เราแม่อยู่เห็นบ่
นี่หรือ
หายใจน้ำมัน
เดี๋ยวแมนออกแบบมีแห้ง
แมนคือแบบใส่แมสเราคนเลยเราคือแบบใจพักมันแบบ มันเอา
ก็จะมาแล้วแล้วแมันบอก
แล้วอะไรยัง มันมัวมันมัว
เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเอาอีนี่ปวดฉี่แล้ว
เกือบเรียนมาบอกว่า
เกือบเรียนอยู่ข้างล่าง สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับกำลังขึ้นรถ ก็จะกลับบ้านกลับยโสธร บังไฟโก โอ้เจ็บตาครับ
อย่ามาแต่งมาสิ
ใส่อันนั้นจนหน้าเป็นห้อยเบิด
ตดบ่
บอให้กินแบบ28โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือจบงานเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะคะ
อีน่ะปิดคลิปให้เลย
จังหวัด
โอ๊ย
ยโสธรนะคะทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยว
ก็สิไปปาก
แก้วกันเดี๋ยวจะมีอีกคลิปต่อไปนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า
แบบเมื่อยเนาะสู
มันชุลมุน
เมื่อยเนาะ
แล้วก็พี่แก้วแกก็รีบกลับไป
เต้น โอ้ย
ไปเพื่อไปอย่างไปเฮ็ดเวียกบ้านเฮ็ดเวียกเพื่อนเล่าหน่อยนะ
เต้นกับบอสวงเป็นเศร้าแบบ
มีหน้าที่เนาะโอเค
อิเล็กโทรน
อีเล็กเอาไปคอมไปคอมซะมันเห็น เอาอันดนตรี
แบบเพลงมันเหนื่อยนะมันเลยเมื่อยนะ
อ๋อมันมาในเพลงเยินเอาทำไมต้องโซบไลอ่ะ
เหนื่อยเนาะ
อ๋อมันเหนื่อย
ก็มันเหนื่อยเนาะ
รู้สึกศพอะไร
เออ
ก็มันเหนื่อยแม่ละดา
เออเออเออ
บอมละหนึ่งส่วน
มึงดึก
อันขับรถไปแล้ว
เอา เอา
ได้ไหม
บ๊ายบาย
มันเอาทางนี้คือสุกหัวจนหัวชี
หัวสิหลุด
เอา เขาเป็นแฟนกัน
โอ๊ย
โอ๊ย ซบนะ
ปวดหัวด้วยสุด
เอาเหมือนก็จังส่วน
อันนี้นะอันเฮิร์นยังก็ มันเป็นหน้ากากนะมันเป็นเครื่องที่แว่นตา มันกดซิลิโคนจะจนปวดหัวโบย
อีหลีเบิ่งเป็นห้อยเด้อได้หน้าผากปวดหัวอีหลี
มันหักอ่ะ มันหักแสง มันหักมุมอ่ะ มันทำให้เราวิ่ง
อืม เอามันก็จังส่วนไปใส่ก่อนมา ส่วนไปเรียนใส่ก่อน
ไป
เจ้านั่นน่ะ
ได้เห็นใส่
เอาส่วนไปเรียนใส่ได้ยินอยู่มั้งคะนี่ เอา
ตั้งแต่เด็กแล้ว ดาวนานา
อะไรนะว่าไม่เรียนส่วนไปเรียนใส่
น้ำตา
พอดีไปเดินดูช็อป แอปเปิล
หืม ชอบยังเกาะ
แอปเปิล
ชอบยังไง
แอปเปิล
โอ้ แอปเปิล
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 แอปเปิลกับโทรศัพท์แอปเปิล อ๋อ คุณใช้ชีเหรอ
คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยว
แต่งหน้าไปไหน
ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับจะพยายามอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปก็บ๊ายบาย
ข้าเจ้าเลยอย่าแซวหน้ามัน